รายการต่อไปนี้เป็นรายการสร้างความสุข เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องไปจนถึงร้อยปี เพื่อเรียกรอยยิ้มและเสียงหัวเราะในขณะที่รับชม
เอา ชวบโอ้ย เอาลุ้นน้ำกันนะครับ ครับ เชียร์เดียวครับ ได้พอกินก็พอแล้วครับ ครับมันเน้นปลาเบ็ดครับผมมื้อนี้มัน ครับ ลุ้นกันครับผม มาแล้วครับ โตครับ ปลาจอกครับผม งามครับ ฮะ
กินเขาขึ้นที่เรา
กินข้าวหมุนคืนเออหมุนคืนเลยซีดคืน นี่ครับว่าตกปลาครับมื้อนี้บ่หมานครับหาแนวกินครับผม ต้องเปลี่ยนแผนไหมครับแผนสอง ลุ้นน้ำกันนะครับ หากินข้าวปลาครับมื้อนี้ กี่ได้ต้มมะบูครับเครื่องบ่ได้ตำมาครับ <laughs>
บอกกัน
โอ้กันบ่หูเลี้ยง นะครับ มีหลายรูปแบบครับผม
ปลาดีดน้ำวะ
ฮะ
ปลาดีดน้ำ
ดีน้ำอยู่ไหน
ดีดแล้วเนี่ย ป
กินอยู่
ปั่นยาฟาดลง
กินอยู่
ยาอยู่ในถุงนั่น ปั่นยาฟาดลงอยู่ในถุงนั่น
หอดไม้แล้วครับหอดไม้แล้วครับเอาชวบโอ้ยเอาลุ้นน้ำกันนะครับหาปลาต้มเบ็ดมันครับปลาเบ็ดมันก่างหลายครับผมปลาเบ็ด
น้ำคือเลือกเสีย
เอาหาลุ้นน้ำกันนะครับได้บ่เนาะเออจานปลาไผ่วะนี่
ฮะ
คือแหไผ่
เหี้ยตุ่มเอา
หาลุ้นน้ำกันครับว่าสิมีปลาในตุ่มเบ็ดมาครับ
หมดตุ่มอีกมันต่ำตีนอยู่เด้ล่ะ
ปลาเนี่ย
เออ
เออตุ่มเดียว
มันเมื่อยตัวล่ะกินเหล้าหลายอ่ะ
อืมเด็ดพอสองเมตรอยู่บ่
บัวถ่วมหัวพอดีมันเล่นเหล้าหลายนี่แหละ
อืม
มันอ่อนซ้อม
เนียน นะครับติดมาแล้วครับปลาครับปลาซิวก็ติดมาแล้วครับผม
ฮะ
นี่ครับ
<laughs> อิหยัง
ก็จะได้กินอยู่ครับนี่
ปลาซิวอ่ะ
นี่ตัวเออมันต้มแซ่บนี่มันขมได้ไปเอาเคียงแล้วเจ้า <laughs> บอกกันหมูเลี้ยงเลย
จับกระเทียมใส่ละไหนทิ่มใส่โคกเหรอหอมก็ทำใส่จะบอกกันจังได้เพิ่นเพิ่นนั่นตำไปแล้วมันสิ
อืมข่อยว่าข่อยตำยามใดขออภัยนั่นเด้อครับเพราะเว้ากันบ่ค่อยฮู้เรื่อง <laughs> มาลุ้นนำกันนะครับหาปลาไปกินต้มครับต้มใส่หมดแดงครับผม
ใกล้แล้วล่ะ
กำลังตุ่มครับผมตุ่มตีนครับผม ตุ่มแหนครับ
ดึงกันเลยบ่
ฮะ
ไม่ใช่ดึงกันเลยบ่เฮ้ยจังได๋
ยุ่มเลยบ่
ใกล้แล้ว
ดึงขึ้นเลยแล้ว
เอาเดี๋ยว
เอาขึ้นเลยบ่
ดึงกันเลยนะ
โมโหแล้วแต่วันนี้ว่าจะตุ่มเหรอ
เดี๋ยว
นี่หอดบักจับกันนะ
นี่แล้วเนาะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยวข่อยสิอุ้มเด้อเจ้าถ้าดึงได้เด้อ
เออ
พอได้กินอยู่ดอก
เดียวเดียวเนี่ย
เออ
เอา เอาแล้ววะ มาแล้วครับมาแล้ว เดี๋ยวนะ
ดึงขึ้นรถ
มันจีขาดว่าเนียน ยูยูดัก
เดี๋ยว
เดี๋ยวนะ
อู้อู้ตัวใหญ่
ยูดักยูดัก
จังเขา ตัวใหญ่ไป
เอาแล้วครับเอาแล้วครับ เอาแล้วครับอู้ เอาแล้วครับอู้ได้ต้มอยู่ครับนี่
เอ้ย
อู้เนี่ยขาด
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ยขาด
บ่ เนี่ยดีหรอก
อ๋อครับ <coughs> นี่ครับ <coughs> น่าจะได้ต้มอยู่นะครับ ได้บ่เทียเดียว
เดี๋ยวต้ม
ฮะ
เดี๋ยวยุบฟ้าละ
ไปเลยบ่ไปแก้พุ่นบ่
เออ
แม่นบ่
เนี่ย
บ่พอเฮาว่านเอาแถว
โอ้ยว่า
เบียดก็ได้
มันบ่หน่อยได้เกี่ยวออกจากกันนะ
บ่ นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปต้มนะครับสดร้อนๆครับผมถ้าไปเบิ่งน้ำกันนะครับ ว่าสิเป็นตาเสียบบ่ครับพี่ครับ อู้ ขออภัยครับกล้องหลุด นี่ครับ มันพอได้กินอยู่ครับผมมันก็อุดมสมบูรณ์แน่อยู่ครับแถวนี้ครับ วานเทียเดียวแล้วครับผม ถ่ายเบิ่งกันนะครับยามต้มครับผม แต่นี่
มันว่าเพื่อน
เปียรถเจ้าดิ อยู่ในเรียน
นี่เรื่องพันละ
มาแล้วครับหอดไม้แล้วครับผม ไม้เก่าไม้เดิมครับ ไม่ได้ไปใส่แล้วครับอยู่นี่แล้วครับจักสองเดือนครับ บรรยากาศ ธรรมชาติครับผม นี่ปลาของเราครับ ว่านเอาแต่พอกินนะครับพอต้มกะพอเลยครับ รุ่นเบ็ดน้ำกันครับปลาเบ็ดก็ได้อยู่ครับแต่ว่ามัน กลางหลายครับผม นี่ครับทีมงานครับ นี่ครับบรรยากาศครับ หาเบิ่งนะครับว่าจิต้มปลาเขาจิต้มแบบใดครับผมฝุ่นเชฟครับ
สิบ
ครับ เจียเดียวครับ ได้พอกินกะพอแล้วครับ ครับมันเน้นปลาเบ็ดครับผมมื้อนี้บรรยากาศบ่ค่อยดีครับ คือฝนจะตกครับผม ปลามันเลยบ่กินเบ็ดครับ ครับ หาลุ้นน้ำกันนะครับ
รอก็ไป
บอกกับ เอฟ ซี ครับทีมงานครับผม ก็มี แก่ข้าวแก่หยังเนี่ยแหละครับจักน้อยครับผมก็เป็นยาเป็นกระไซครับ
ยังไงล่ะ
<laughs> นี่นะครับถ้ากินข้าวน้ำกันครับผม ต้มปลาครับเหมือนครับ มาลุ้นน้ำกันนะครับว่าจะได้ปลาป่ะ
ป่าไม่ได้เสีย พวกของกันเบิด ครับ
มาครับผมกินข้าวน้ำกันครับเสร็จแล้วครับเรียบร้อย เบิ่งกันใกล้ๆครับ นี่ครับ
หน้าตาก็จะประมาณนี้
อ่า มาเลยครับบรรยากาศก็ได้ครับผม กินข้าวน้ำกันครับ
นี่เราไม่เอา เรา
อืม
มันต้องเขาเขาเราขาวเขาเราอย่างนี้
เอาอย่างนี้เดี๋ยว
เรายังกับเขาละชั่วโมงนี้
ครับเกี่ยข้าวจังด้วยกันครับ มาครับมา เสียบน้ำกันครับ
สนามมังจาน
สุดยอดครับผม ผมอำลำเลยครับมาครับ ว้าสุดยอดดี นี่นะครับ กินเป็นตัวเลยครับปลาขาวหน่อยครับผม เสียบกับป่วยครับผม ป่วยปีครับ เดี๋ยวขอกินข้าวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวค่อยไปลุ้นปลาเบ็ดกันครับผม
ตุ่มนึกยา เป็นไข่กี่กลมนี่นะ
ปลาตะไคร้นะมันไปใส่หรอปลา คู่กันมาก่อน กินเขาท่านอิ่มเลยครับ ทางพูดเอาแล้วครับผม ผมไปตกไว้ขั้นหนึ่งครับ อยู่ไกลๆครับ ลุ้นนำกันนะครับคิดว่าอยู่แล้วครับ นี่ครับ หมุนครับ หมองพักครับผม นี่ครับเบ็ด อยู่แหละครับคิดว่า นะครับแล้วครับเอาละ มาแล้วครับผม ตะโกครับ กินเขาว่าท่านอิ่มเลยครับผม ครับ แดดเริ่มออกครับปลากำลังกินครับผม ลุ้นนำกันต่อนะครับ หมานๆครับ ครับย้อนแล้วครับ กินเขาแล้วไม่ไหมครับ อยู่วะเนาะ
อยู่วะ
จังหวะ น่าจะอยู่นะครับ แหขึ้นหลายซะเนาะ โอ้ย เอ้าผิดคิวครับผม <laughs> มาจากไหนเนาะครับนี่ โอ้ย ปลาหมอช้างเหยียบครับปลากาครับผมผิดคิว เอาแล้วแปลกๆครับมือนี้ครับ บรรยากาศกับว่าดีครับผม ลมคือฝนจะตกเนี่ยครับ ผมว่าปลาก็เลยว่ากินเบ็ดนะครับ เหมือนนะครับกล่องมันหย่อนแสง นี่ครับ ลุ้นน้ำกันต่อนะครับ บรรยากาศครับผม เอาละครับผม เอาอยู่บ่จานเอาอยู่เอาเอาละครับหนักไหมครับ หนักบ่ เอาครับมาลุ้นน้ำกันนะครับ หลังจากกินเขามาโดนแล้วครับผม ลุ้นกันต่อครับ ได้ใส่วิ่งบ่ มะนาวบ่ เอาละครับหลังนี้เอาอีกแล้ว เอาแม่ กุ้งกุ้ง เอาอีกแล้วครับกินสองหลังซ้อนครับผม
เอากันเลยบ่
เอาเอาเอาขึ้นเลยขึ้นเลยติดติด คึบ เอาเลยครับ เอาละครับมาลุ้นน้ำกันนะครับโอ้ยมาแล้วครับ ตะโกกใส่สวยครับ จอกจอกครับผม งามๆครับ เอาละครับมาลุ้นหลังนี้ครับหนักวะ ฮะ คือว่าปากถาม <laughs> หนักวะ เอาลุ้นน้ำกันครับมีตัวครับโอ้มีครับเซียวครับ โอ้ตัวนี้เก่งครับผม อุ้ยแมวงามครับ ไหนเบิ้งมึง นี่ครับไข่อยู่ครับน้อยหนึ่งครับอ๋อกินพร้อมกันเลยครับผม ครับไปลุ้นกันต่อนะครับ
มันแดดว่าวะ แดดออกว่า
อืมแดดออกป่ากำลังกินครับผม หาลุ้นน้ำกันนะครับ ครับกะมื้อนี้กะ ปลาบ่กินเบ็ดครับผมบรรยากาศ คือฝนจะตกครับผมลมแห้งครับ มาสรุปผลงานนะครับปลาเบ็ดกะได้อยู่ครับ แต่ว่ากับมันกับบ่ได้หลายครับ มันก็ได้อยู่ มาเบิ่งปลากันครับ นี่ครับมื้อนี้ นี่ครับบรรยากาศ นี่ครับ ที่ใส่แยกถุงนี่บ่แม่นหยังครับเพราะว่า เพิ่นจะเอาไปปล่อยครับผม ตัวใด มันบ่รอดก็ เอาไปกินนะครับ นี่ครับก็ได้อยู่ครับว่าบ่แม่นว่าบ่ได้มันก็ได้อยู่ครับแต่ว่า มันบ่ค่อยกินคือทุกมื้อครับผม บรรยากาศบ่ดีครับ นี่ครับเบิ่ง อาจักหน่อยก็สิเก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้นำนะครับ คลิปนี้ก็มากิน ข้าวป่ากับพามาเบิ่งบรรยากาศแล้วครับผม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ